ตายแล้ว หกโมงแล้วครับผม จะถึงอ่า ลำพูนเท่าไหร่วะ ตีห้าสี่เจ็ด ไม่ใช่ หกโมงสี่เจ็ด นี่เจ็ดโมงแล้ว แทนที่จะกักเพราะว่ารถมันไปไกลใช่ไหมเอาผู้โดยสารให้ตรงเวลาก่อน เขาคิดยังไงของเขา พหุครับพหุ
ขอรอขบวนเก้าร้อยสองร้อยสองครับ
โอสองครับ
ที่มีคนเมาอยู่เอ่อเลยเครื่องกั้นปลาเหวนะครับปลาเต้า คนเมาเดินข้างรางนะ
กั้นไหนนะ
เครื่องกั้นไหนนะพี่
ครับเครื่องกั้นเลยสถานีไปครับเครื่องกั้นปลาเหวครับ
ไป
เจ็ดสามเจ็ดครับ
ขอบคุณครับผมครับ
เดินติดรางเลย
ครับขอบคุณมากเดี๋ยวเดี๋ยวเบาไปครับ
ยางวงสี่ศูนย์
อ้วนอ้วนยิ้มอ่ะ สวัสดีครับ เออ สารเหนือพูดว่าอะไรสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับพี่
เหรอ
ครับเก้าครับ กิโลครึ่ง
อะไรนะ
ว่ามันช้าเบาทางกิโลครึ่ง
เอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
เมืองอ่ะเจ้าก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่มี ไม่มีอ่ะ ช้าไปใหญ่เลย
อ่า เสื้อลำพูนผมยี่สิบ
เขามีเบายี่สิบนะ
มอบเป็นคนมอบโตเลขให้แล้วไปถามเขา
เอาละครับครับผม
ผมก็งงเหมือนกันนะ
เบาทางนะครับครับ
จากไหนครับเนี่ยจากไหน ที่ไหนถามครับ
อันนี้
ลำพูนถามมา
มันมึงเป็นคน
เอาก็เขาเป็นคนให้
คนละเล่
เบาโทรเลขเบาทางมาเขาไม่รู้ได้ไงเนี่ย ไปแล้ววะไม่มีแล้วมั้ง
เออนี่อันนี้ ไปก็ควักเดี๋ยวแล้วนี่ไงบอกหางยี่สิบ
ไปแล้ว
นี่เรื่องยี่สิบ นี่ออกนี่ครับพี่
อะ
หัวชาพอดีออก
ไม่ช้าน้อยที่สุดตอนนี้สิบสองละตามเวลาสี่สิบห้า
สิบห้าไม่ทันแล้ว
เออช้าได้ไม่เกินสิบ
ออกยี่สิบ
ไป
อ่าสอุตสาหะ
ไกล รอดไหม
น่ะ
พี่พี่ห่วงตก เออ แหมเที่ยวเที่ยวหนึ่งมันหล่นมันจะครั้งหนึ่งจะมีหล่นครั้งที่สองได้ไงใช่ไหม
ผักสวนครัว
งามแต่แต่ คณะหมูกรอบรัดหน้ามีกรอบ เจ็ด เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสาม ปลายปลา เปิดเพียงคำวัน พอสว่างลุงสางเธอต้องจาก นางต้องออกเดินทางให้ไกลแสนไกลและฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้จงคิดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างไกลเท่าไรไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะจากวันนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็ สุขแล้วใจ ทำเป็นทำเป็นมีความสุขเครื่องกั้นไม่กั้นละมึง มันไม่สัมพันธ์กันนะเครื่องกั้นไอ้ตัวนี้เลยดิ เสาอนุญาตแต่เครื่องกั้นคนกั้น ไอ้กลัวเสียเวลาใส่เข้าไปใหญ่เลยนะฟ้าเฮ้ยเข้าดีแล้ว ไหนนะจะเอเครื่องกั้น ไหนไหนแยกดี
ทางแยก
ดูเครื่องกั้น
ไม่ก็
อะไรมันอ๋อรถอยู่ไกล นี่เห็นเขียวแลบๆนะนี
นี่แหละ
่ เจ็ดโมงยี่สิบสี่เจ็ดโมงยี่สิบห้า
ทางแย
ช้าสิบ
ก คนแปดเตรียมจอแล้ว
เจริญ เจริญพรญาติโยมพี่น้อง
แปด
สวัสดีผู้โดยสาร เนอะคนแก่ยังถ่ายรูปเลยนะ <laughs> ยิ้ม เล่นกันหมดทุกหย่อมย่าแล้วทุกทุกชนชั้นแล้ว
ตัวนี้ใช่ไหมพี่เดี๋ยวจับตัวนี้ใช่ไหม
ไม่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 อู้ทางฝั่งโน้นเลยเดี๋ยวพี่บอก
ตัวตัวในใช่ไหม อ๋อเดินหน้าไปฝั่งนี้
ไม่เกี่ยวเออไม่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 ทางนี้ไม่เกี่ยวข้อง
ไม่มาฝั่งนี้ใช่ไหม
วอลไปด้วยเออ
ครับผม
ช่องสี่ เอ้ย โอ้ยไม่เบี้ยวเงี้ยนะทางโคตรเบี้ยวเลยเนี่ย ยิ้มยิ้มมันรู้นะว่าเราชี้
ไม่บ้านไม่ทำ
สารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่ความประสงค์จะลงสถานีเชียงใหม่ ผู้โดยสารโปรดเตรียมจิตส่งสัมภาระเรียบร้อย แหมดูบุหรี่ป้อเลยเนาะหลบๆหน่อยก็ได้พ่อ เฮ้ยหมาน่ารัก ต้องขออภัยในความล่าช้าเนื่องจาก
สี่สี่สองถอยเลยครับ
ให้ตัวเคนผ่านเลยครับ
บนเก้าถึงเชียงใหม่เรียบร้อยครับ
รับรถ ไม่ต้องรีบนะ
ครับผม